ครับก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ สวนมะนาวนรินทร์พรเพชรบุรีนะฮะ วันนี้พามาชมสวนมะนาว เป็นป่าเก่านะฮะที่อายุต้นนี่ เกือบเกือบสิบปีแล้ว นะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ผม ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะฮะไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง เนื่องจากว่า ยังมีดอกมีผลอยู่จำนวนมาก นะครับปีนี้ก็เลยไม่ได้ทำมะนาวนอกฤดู นะครับ สังเกตว่า ติดผลเยอะแยะมากมายนะฮะ คือช่วงนี้ที่ติดดอกเยอะๆเนื่องจากว่า เนื่องจากลมหนาวมานะอากาศมีความ แห้งสูงนะครับความชื้นสัมผัสในอากาศไม่ค่อยมี นะครับเหมาะสมฮะที่จะทำให้มะนาวนั้นออกดอก นะครับ นะฮะก็การติดดอกชุดนี้เป็นติดดอก ในฤดูนะฮะก็จะไปเก็บเกี่ยวได้ก็ประมาณเดือน พฤษภามิถุนาก็เป็นช่วงที่มะนาวถูก แต่ที่ทราบกันดีครับว่าปีนี้ หรือปีที่แล้วเนี่ยมะนาวมีราคาค่อนข้างที่จะราคาดี นะครับก็เลยไม่ได้ทำการตัดแต่งกิ่งหรือทำนอกฤดู นะก็เลยปล่อย ให้เขา ติดดอกออกผลนะฮะไป ตามอายุต้นนะฮะ ก็เลยจะ รกๆนิดหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่า ผมไม่ได้ทำการตัดแต่งกิ่งเลย นะปล่อยให้เขาออกดอกแบบทวายนะฮะก็คือ ชุดเก่ายังอยู่ชุดใหม่เริ่มออกนะฮะสังเกตว่าดอกมะนาวนี่จะเยอะแยะมากมาย นะช่วงนี้เป็นเรื่องปกติฮะช่วงเดือน มกรากุมภานะฮะเป็นช่วงที่มะนาวออกดอก เข้าสู่ช่วงมะนาวปี นะครับ ถ้าใครทำนอกนอกฤดูออกช่วงนี้ก็ไม่ทันแล้วฮะ แต่ที่เรียนไปให้ทราบข้างต้นเนื่องจากว่าราคามะนาว ปีที่แล้วเนี่ย ในฤดูก็ยังมีราคาแพงยังนับลูกขายอยู่นะยังนับลูกขายอยู่ ผมก็เลยเสียดายนะครับ เสียดายก็เลยไว้ลูกนะฮะไม่ตัดแต่งกิ่งอะไรเลย นะครับ พากันชมเรื่อยๆฮะเนื่องจากว่า เราจะได้ดูว่าไอ้มะนาวแป้นรำไพเพชรบุรีเนี่ย เขาติดดอกออกผลแบบไหนยังไงนะฮะ แป้นรำไพเพชรบุรีจะติดดอกแบบอ่าเป็น ติดดอกตามตามยอดตามซอกใบ นะจะไม่ออกลูกเป็นพวง นะจะออกเป็นลูกเดียวๆส่วนมากจะออกเป็นลูกปลายยอดมั่งตามซอกใบมั่งหรือตาม กิ่งตามก้านที่ ผลิตดอกออกผลก็จะออกดอกด้วยออกลูกด้วยนะครับ นะดูสังเกตว่าดอกจะเยอะแยะมากมาย นะครับ มีบางตัวบางลูกก็มีการติดลูกแล้ว นะครับแต่ ยังไม่ถึงอายุที่จะเก็บเกี่ยว นะครับคิดว่าชุดนี้ก็น่าจะ น่าจะทันอยู่นะในช่วงใกล้ๆที่เป็นมะนาวราคาดีนะครับ จะรกๆนิดหนึ่งฮะเนื่องจากว่า ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งไม่ได้ตัดทรงพุ่มเลยเสียดายฮะเสียดายบอกตรงว่าเสียดาย นะครับ อย่างที่เรียนไปนะอายุต้นก็เกือบสิบปีแล้ว เป็นมะนาวเก่าป่าเก่าแล้ว <coughs> นะป่าใหม่ผมลงใหม่ไปแล้วอายุต้นประมาณปีฝ่า นะฮะ ปกติเขา นะปลูกกัน โดยใช้กิ่งตอนนะผมไม่นิยมในการเสียบยอดนะฮะ ใช้กิ่งตอนเนี่ยนะฮะ ผมว่ามัน ออกลูกไวนะตั้งต้นได้ดี นะครับแล้วก็เปลือกนั้น ไม่หนานะฮะ เอามะนาวพันธุ์อื่นมาเสียบ ออกปีสองปีแรกเปลือกหนามากนะครับ นะมันจะรกๆนิดหนึ่งฮะแล้วก็จะมืดๆนิดหนึ่ง นะ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวพาไปดู ร่องถัดไปนะฮะเนื่องจากว่า มันจะ เดินฝ่าร่องเข้าไปค่อนข้างยากนิดหนึ่งเนื่องจากว่า มันค่อนข้างรกนิดหนึ่งฮะ ก็ยังติดลูกให้เห็นอยู่นะฮะเนื่องจากว่า อย่างที่บอกนะครับปล่อยให้ออก โดยธรรมชาติ ส่วนไหนไปได้ผมก็จะไปให้ดูนะฮะ ส่วนไหนไปไม่ได้ก็ ขออภัยด้วยนะฮะ กิ่งเลี่ยดินกันเลยนะฮะ ไปกันต่อครับ มีบางต้นก็ใกล้ตายแล้วครับตอนนี้ฮะ เนื่องจากว่าเขาเป็นโรค รากเน่าโคนเน่านะครับ เนี่ย รากเน่าโคนเน่าจะลักษณะแบบนี้ครับโคนจะเปื่อยผุ ผลสุดท้ายเขาก็ตายฮะ แต่ก็คุ้มแล้วฮะเกือบสิบปีแล้ว นะครับ เกือบสิบปีแล้วก็คุ้มแล้วฮะเก็บมา น่าจะ หลายหมื่นลูกแล้วฮะ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมพาไปดูร่อง ร่องริมนะร่องริมก็ ผมมีสี่แถวนะฮะสี่แถว นะแถวละสิบต้นก็สี่สิบต้นนะฮะ ปลูกโซน หลังหลังบ้านนะฮะหลังบ้าน เยอะแยะมากมายติดลูกติดอะไรเป็นพวงเป็น เยอะแยะมากมายฮะ ยังไม่ถึงอายุฮะถ้าถึงอายุแล้วก็ น่าจะชุดนี้ก็น่าจะประมาณ มีนาน่าจะได้เก็บนะฮะ น่าจะ ร่วมหมื่นลูกฮะน่าจะเป็นหมื่น ไหนไปได้ผมไปให้ฮะ สังเกตว่าเขาสลัดดอก ขาวโพลนเต็มโคนต้นเลยฮะ นะเพราะว่า อันไหนคือสู้กับอากาศหนาวอากาศเปลี่ยนแปลง นะก็อย่างที่บอกนะเนื่องจากว่า อุณหภูมิที่มี อุณหภูมิที่ต่ำหรืออากาศที่หนาวจัดๆเนี่ย ต้นไม้เป็นธรรมชาติของเขาแล้วนะจะสลัดลูก สลัด ดอกสลัดใบ ถ้าสะสมอาหารไม่เพียงพอนะฮะ เนื่องจากเขาจะรักษา ต้นเขาไว้นะครับ เขาจะพักเป็นช่วงพักพักต้นนะพูดง่ายๆช่วงพักต้น นะครับ แล้วก็ประมาณนี้ฮะสี่สิบต้น นะคิดว่าชุดนี้ก็ หลายหมื่นลูกอยู่ นะครับ ใครที่สนใจกิ่งพันธุ์ มะนาวแป้นรำไพแท้ๆของเพชรบุรีนะครับก็ สามารถติดต่อสั่งจองเข้ามาได้นะครับ ผมก็จำหน่ายอยู่ หลายสิบปีแล้ว นะครับ หลายสิบปีแล้ว ส่งจริงครับสวนนี้การันตีนะฮะสวนนรินทร์พรเพชรบุรี นะผมปลูกมะนาวสืบทอดจากรุ่นพ่ออีกทีหนึ่ง เก็บสายพันธุ์ดีสายพันธุ์แป้นรำไพเพชรบุรีแท้ๆนะครับ เพราะว่าผมชอบนะฮะเนื่องจากว่าสายพันธุ์แป้นรำไพเนี่ย ตลาดมีเท่าไหร่เอาหมด นะครับ นับลูกขายนะฮะไม่ได้วัน ชั่งเป็นกิโล นะครับนับลูกขายเลยนะฮะ ตามขนาดตามไซส์ไป ไซส์ใหญ่ก็ ลูกละหลายบาทหน่อยนะฮะไซส์เล็กก็ราคาลดหลั่นลงมานะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ขอจบ เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ